สมมาสัมพุทโธภะคะวะุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากาโตภะคะวะตาัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปปัิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ສັງຂານະມາເມນະໂມຕັດສະພະຄະວໂຕອະຣະຫະໂຕສັມມາສໍາພຸດທະສະນະໂມຕັດສະພະຄະວໂຕອະຣະຫະໂຕສັມມາສໍາພຸດທະສະ นมෝตัสสาภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมโพธเวชชาจราณะสัมปันโนสุขะโตโลกเวโต ข้านุตารวัตุริสธรรมมาสาริสัะถาเทวมนุนสานังโพธโธภคะวะติสวะคาโตภคะวะตาธรรมโมสันเทติโกะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานิโกปัจจตัง ัมโพเวนโยเ e ตติสุปฏิปันโนภคะวะโตสาวกสังโฆปุจฉปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสาเม Pantepan lompakawa toasa wakasan koiaติทาง catatarere porreesayuุukane ata পre sapokalaeaapakawasa wakasanpho a เคนายยันเชลีกะรณิโยอนุตตรังโุนยาเขตตางโลกาสาติภาหุงสหัสัมภิเนเมตาสาวุทานตังเกเมฆาลังอตต

ขามากขามาธาทะยาขามขานเตสุทันตะเวทนานชิตวามเนนโตอตันเตชะสาภาวะตุเมชยมังคลานินารักิน * cawararang ati poatananda pica masaanye Wassutarru natatampuse kawena citamun. โกตันเตยสาภวตุเมจายมังคลานิโอเคตะคาคามเตหทัสสทารุณตังทาวันติโยชนปะทางกุลิมาละวันตังเอเทเบสังคตตามโนจิตวาหุเน ทอทานเต่ชะสาภวะตุเมชยามาฆาญในกานตวานนักกาธมุทารงหิวคาเปเนยาเจนจายะทวนทวจนางฉนกายมาเชสันเตนะโสมเวทนาชิตตวามุเนทอทานเต่ชะสาภวะตุเมชยาม มังคลาเนสัจจังเวหายมาติสัจควาทเกตุวาทาเปรอเปตมะนังาติอันทภูตังปัญญาปเทปะเชลิตตอเตตวามุนินโทตันเตชะสัภวาตุเมชายมังคลาเนนานโทปนันทัพูชัก ทางเวพุทธังมาหิตเถงปวตแตนเถระปุจเคนาถามาปัญโตเอทโทภะเถสเวทนาจิตตวามุนิโทตันเตชะสาวาตุเมจยามังคะลาเนโทคาหะเถเถปุจเคนะสุธาทหังทางพระมังเวสด เทโจเทเมเทปกาพิธานังญานากาเทนาเวเทนาชิตตวาโมเินโตตานเทจะสาภาวตุแมชยมบางคลาเนเอตาปปโกตชยาบางคลาอาทกคาทายวาจโนเทนาเทเนสารเตวามตาเนเหตตวา na cheka we we ta ni jo pa tawar ni mo kham sok kham kathe bay ya na ro sapan yo mahakarun पा त भो दे मो तमा हे तनहोमेलङ्क्षया त भो दया ชายโยหอมิชายานสุชายงคะเลอปาราชิตปานลังเกษเสสปะทวิปโคคาเลอภิเสเกสะพะโหทานังอาคาปาตอปบอธาเตสนางคาตังสุมังคาลังสปปาตาตังโสโหติตังสุขโนโสโม सु Bhakthakine Irtipiso pakawa Arahang sama Sampurto avinca Jarana sampano Sukhato ตโรปุริสัตถามาซาระติสัทธาเทวมโนสานโกุโตภาควาติอิเตฟริโสภาควาอรหังสัมมาสัมโธตเวชจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโร

ปุริสัตถามาศรติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธตะคะวาติอิติปิโสภคะวาอรหังสัมมา โัปุริสัตถามาสาริสัทธาเทวมโนสานามตุปพักขวะเดชปโสภคะวะอรหังสัมมสัมตัโตเวชจารณสัมปันโนสุขตโลกวิโต Σα τα μάσαρα τη σα τα τεβάμα νοσάνάνάν ποτό πρακάβάτη αιτή πίσω πρακάβα ραχάν σα μάσαμπ ποτό βετζάντα ρανσάν παν νοσούκτα το άλλο καβίτο ανώταρο. ปุริสัตถามัสารติสัตถะเทวมโนสานมุตโตภาควาติอิติปิโสภาควาอารังสัมมาสัมพุทโธเวชจารนสัมปันโนสุขตโลกเวตัวอนุตตโร ปุริสัตถะมัสสะรติสัตถะเทวมโนสานาโกตโตภะคะวะเตติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมโพธตเวชจารณนสัมปันโนสุขโตอโลกเวโตอนุตตร

สันทาสเทภวันตุเมภวตุสาพมังคาลังราคันตุสาพเทวตาสาพธรรมานุภาเวนัสันทาสเทภวันตุเมภวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตาสาพสังฆา